โรงเรียนบ้านบางปาน ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลไทรทอง อำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนั่งลงค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเรื่อง อาหารดีมีประโยชน์ในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนกันเรามาชมคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะ
หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง อาหารหลัก5หมู่ อาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ค่ะ คาร์โบไฮเดรตได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน หมู่ที่3เกลือแร่ ได้แก่ ผักต่างๆค่ะ หมู่ที่4วิตามิน ได้แก่ ผลไม้ต่างๆ
นักเรียนชมคลิปวิดีโอจบแล้วเดี๋ยวครูมีคำถามนักเรียนเห็นอะไรบ้างคะจากคลิปวิดีโอนี้เห็นอะไรบ้างคะตอบเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้างเอาหมู่ที่1โปรตีนได้แก่อะไรบ้างลูก เนื้อนมไข่ ถั่ว เมล็ดแห้ง แล้วอีกหมู่สองคืออะไรลูก คาร์โบไฮเดรตได้แก่อาหารประเภทไหนคะ ข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาล หมู่ที่3คือ เกลือแร่อยู่ในอาหารประเภทไหนคะ ผัก หมู่ที่4เรียกอะไรคะลูก วิตามินอยู่ในอาหารประเภทไหนคะ ผลไม้และนักเรียนชอบผลไม้อะไรคะลูก แตงโมอะไรอีกคะ หมู่สุดท้ายหมู่ที่5คืออะไรคะลูก ไขมันอยู่ที่ไหนล่ะไขมันเนี่ย ไขมันอะไรคะไขมันจากไหนบ้าง จากไหนอีก จากไขมันจากพืชไขมันจากสัตว์ในท้องถิ่นของเราเนี่ยมีพืชอะไรที่เข้าไปผลิตเป็นน้ำมันพืชลูก ปาล์มเก่งมากมีการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นอกจากทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตแล้วสามารถป้องกันโรคได้ด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์นะคะโดยผ่านเกมมื้อเที่ยงแสนอร่อย การคิดเชิงทักษะ คิดคำนวณนะคะวิทยาการคำนวณพัฒนาทักษะของนักเรียนการแก้ปัญหาการ ลำดับขั้นตอนนะคะและเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับ สารอาหารหลักห้าหมู่นะคะ กติกาการเล่นเกมนะคะนักเรียนจะต้องเลือกเพื่อนก่อนนะคะมีฟ้าใสออก้าแบมบูนะคะเราปรึกษากันในกลุ่มว่าเราเลือกเพื่อนคนไหนให้นักเรียนกาเครื่องหมายกาถูกในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างเห็นไหมคะ ต่อมานักเรียนก็ดูว่าเพื่อนคนนี้รับประทานอาหารระดับความอิ่มเท่าไหร่นักเรียนไปเลือกอาหารนะคะ อาหารที่ เกมให้มานะคะ อาหารของนักเรียนจะต้องมีให้ครบ5หมู่นะคะมีสารอาหารครบ5หมู่และเงื่อนไขก็คือ ความอิ่มต้องอิ่มตามที่กำหนดนะคะเสร็จแล้วให้นักเรียน มานำเสนอหน้าชั้นนะคะว่าทำไมนักเรียนถึงเลือกเพื่อนคนนี้และนักเรียนจัดอาหารอะไรให้เพื่อนบ้างนะคะเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้ว เรามาเริ่มเล่นเกมกันได้เลยนะคะ เกลือแร่วิตามิน และเรียงตามลำดับ หน่วยความอิ่มได้ถูกต้องนะคะอ้าวตบมือให้ตัวเองค่ะเก่งมาก นะได้เท่านี้นะคะได้27หน่วย นักเรียนเลือกออก้าใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย เราจัดอาหารให้ใครลูกตอบพร้อมกัน
ออก้าครับ
ออก้ามีระดับความอิ่มเท่าไหร่คะลูก
25 ถึง 29 หน่วย
โอเคค่ะอ้าวมาดูกันนะคะ อ้าวดูกันนะคะ ข้าวนักเรียนจัดมา2จานกี่หน่วยคะลูก16หน่วยต่อไปไก่ทอดกี่หน่วย
5
หน่วย ผักบรอกโคลี6หน่วยแตงโม1ชิ้น
2 หน่วย
อ้าวหลังจากที่เราเล่นเกมกันเสร็จแล้วทีนี้ครูจะถามว่านักเรียนได้อะไรจากการเล่นเกมนี้บ้างคะช่วยกันตอบ
ได้ความรู้
ได้ความรู้เรื่องอะไรคะลูก
อาหารหลักห้าหมู่
เรื่องอาหารหลัก5หมู่นักเรียนรู้จักอาหารแล้วแยกอาหารได้ไหมคะ
ได้
ได้อะไรอีกบ้าง
ได้เป็นกลุ่ม
ได้ทำงานเป็นกลุ่มสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ
ได้ถูกเสียง
ได้ถกเถียงกันเยี่ยมมาก แล้วเราก็ได้คำตอบออกมาใช่ไหมคะได้อะไรอีกคะ ได้คิดอะไรลูกคิดแก้ปัญหาใช่ไหม ได้คิดแก้ปัญหาสรุปจากการที่เราเรียนจากการเล่นเกมมื้อเที่ยงแสนอร่อยนะคะนักเรียนได้แก้ปัญหาแยกย่อยปัญหาโดยการนักเรียนมาแยกสารอาหารเป็นหลัก5หมู่ได้ถูกต้องและนักเรียนรู้จัก เลือกเมนูอาหารให้มีระดับความอิ่มที่เหมาะสมตามที่เงื่อนไขกำหนด นอกจากนั้นนักเรียนก็ยังรู้จักเมนูอาหารเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เพิ่มมากขึ้นด้วยเสร็จแล้วนักเรียนก็รู้จักการทำงานเป็นขั้นตอนลำดับขั้นตอนที่1นักเรียนก็ ทำไงคะลูกแยก เป็น4หมู่นะคะอย่างที่ครูบอกเสร็จแล้วนักเรียนก็ มาเลือกเมนูอาหารลองผิดลองถูกทำซ้ำๆกันจนได้อาหารที่มีความอิ่มตามที่กำหนดถูกไหมคะมี2กลุ่มนี้นะคะเมื่อกี้ได้ลองผิดลองถูกใช่ไหมคะ น้อยไปของเราก็ น้อยไปนะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็ สามารถทำได้นะคะ จัดลำดับขั้นตอนแก้ปัญหาได้นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยครูอยากให้นักเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ทีนี้ว่าเราสามารถเลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์ ให้กับตนเองได้นะคะเราจะไปที่โรงอาหารกันนะคะแล้วก็ เลือกระดับความอิ่มให้กับตัวเองนะคะ เลือกระดับความอิ่มให้ตัวเองว่า เรา ตักอาหารเท่าไหร่แล้วก็มีสารอาหารใดบ้างจากอาหารมื้อเที่ยงวันนี้นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็พานักเรียนมา ที่โรงอาหารเพื่อนำความรู้ที่เรียนไปในห้องเรียนมาใช้ในชีวิตประจำวันนักเรียนคะวันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ ชูชีปลาทูผัดเปรี้ยวหวาน ผลไม้ก็คือฝรั่งนะคะนักเรียนบอกครูมาสิครับ โปรตีนได้แก่อะไรคะเมนูอาหารของเราวันนี้ โปรตีนคือ ชูชีปลาทูและโปรตีนยังมีอยู่ในไหนอีกลูก เนื้อไก่ที่อยู่ในผัดเปรี้ยวหวานคาร์โบไฮเดรตได้แก่อะไรคะลูก ข้าวต่อไปเกลือแร่ เมนูไหนมีเกลือแร่คะ ผัดเปรี้ยวหวานมีผักอะไรบ้างบอกครูมาสิคะ
หอมใหญ่
แตงกวา อะไรคะ สับปะรดหอมใหญ่มีพริกด้วยใช่ไหมคะ ค่ะต่อไป วิตามินอะไรคะ ฝรั่งนะคะ อ้าวไขมันละลูกไขมันอยู่ในเมนูไหน อยู่ในเมนูไหนไขมัน ผัดเปรี้ยวหวานอยู่ในน้ำมันแล้วก็อยู่ในเนื้อสัตว์แล้วก็ ในฉู่ฉี่ปลาทูมีน้ำมันไหมลูก มีน้ำมันที่เขาใช้ทำอะไรล่ะ ทอดปลาทูนะคะ จานอาหารของเราเนี่ยมีครบ5หมู่ไหมคะ มีประโยชน์ไหมคะ ข้าวที่นักเรียนตักมานี่นักเรียนอิ่มพอดีกินหมดไม่หมดคะ หมดก็เท่ากับว่าเราอิ่มพอดีในมื้อเที่ยงนี้ขอให้นักเรียนรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์และครบ5หมู่อย่างอร่อยอร่อยนะคะ เชิญรับประทานได้เลยค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรจากการเล่นเกมนี้ และมีความรู้สึกอย่างไร เราไปรับฟังจากเด็กๆกันเลยค่ะ
รู้จักทำงานเป็นระบบและขั้นตอนครับ เกมทำให้ผมสนุกมากครับ เกมทำให้ผมเรียนรู้ได้ง่ายครับ ได้ความรู้เรื่องงานหลักห้าหมู่ครับ ได้ทำงานเป็นขั้นตอนครับ ได้ทำงานร่วมกันครับ แล้วก็ได้รู้เรื่องอาหารหลักห้าหมู่ด้วยครับ หนูเรียนรู้ได้ง่ายสนุกมากค่ะ ผมได้ลองผิดลองถูกครับ เกิดทักษะการคิดค่ะ หนูรู้สึกตื่นเต้นค่ะ สนุกและตื่นเต้นมากๆค่ะ เกมนี้ภาพสวยผมชอบครับ ผมได้แก้ปัญหาร่วมกันครับ
การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาแนวคิดเชิงคำนวณโดยใช้เกมเป็นฐาน สิ่งที่ครูได้ดำเนินการคือการเลือกสื่อที่เหมาะสมกับผู้เรียน เลือกเกมที่เหมาะสมกับวัยของนักเรียน ครูมีการทดสอบเกมกับตัวเองหรือเพื่อนครูร่วมกัน เข้าใจหลักการและสามารถอธิบายกติกาให้นักเรียนเข้าใจได้อย่างชัดเจน แล้วจึงมีการนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และร่วมสะท้อนคิดผลจากการเล่นเกมร่วมกับนักเรียน ในการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านบางปานได้รับการนิเทศติดตามจากศึกษานิเทศ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 มาให้คำปรึกษา แนะนำ ติดตามการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เกมเป็นฐาน ทำให้ครูได้พัฒนาตนเองในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ คุณครูวรรณีอินทรทัศน์ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านบางปานนะคะ สำหรับการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะแนวคิดเชิงคำนวณโดยใช้เกมเป็นฐานนั้น จะมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็น ขั้นนำนะคะ ก็คือการชี้แจงกติกาการเล่นเกม ขั้นสอนก็คือการเล่นเกม ส่วนขั้นสรุปก็คือการอภิปรายผลหลังจากการเล่นเกมจบ นักเรียนได้รับความรู้สิ่งใดบ้าง โดยสะท้อนถึงแนวคิดทักษะเชิงคำนวณ ในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เกมเป็นฐานนั้น
นักเรียนจะได้รับเทคนิคฝึกฝน วิธีการคิดเชิงคำนวณ โดยมุ่งอภิปรายผล แนวคิดเชิงคำนวณว่านักเรียนประสบความสำเร็จหรือไม่ ประสบความสำเร็จเพียงใด และมีตัวช่วยอะไรที่ให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น โดยคุณครูจะต้องจัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนได้สะท้อนแนวคิด และที่สำคัญเนื้อหาสาระ ที่ได้จากการเล่นเกมทำให้นักเรียนเพลิดเพลินสนุกสนานเข้าใจง่าย สิ่งสำคัญต่อไปก็คือการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นักเรียนสามารถแก้ปัญหาวิเคราะห์สังเคราะห์ และทำงานอย่างเป็นระบบนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ
การจัดการเรียนการสอนแบบ GBL เป็นการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เกมเป็นฐาน เปลี่ยนห้องเรียนให้เป็นห้องเล่น นักเรียนเกิดการเรียนรู้จากการลงมือทำหรือการเล่นได้อย่างสนุกสนาน สร้างแรงจูงใจให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ร่วมกัน นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการคิดเชิงคำนวณ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญและจำเป็นในการดำรงชีวิต โรงเรียนบ้านบางปาน เราจะพัฒนาการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เกมเป็นฐาน มุ่งให้นักเรียนเกิดทักษะการคิดเชิงคำนวณ พัฒนาศักยภาพนักเรียน มุ่งเน้นการจัดการศึกษาเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียน พัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่งของชาติของสังคมสืบไป